ก็อร่อยค่ะ แล้วก็ครบห้าหมู่มีประโยชน์ค่ะ มีประมาณพวกหมูพวกผัก แล้วก็วิตามินเกลือแร่ให้พลังงานค่ะ ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ
รสชาติเหมือนที่แม่ทำที่บ้าน
รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ
มีเมนูไหนที่หนูชอบที่สุดเนี่ย
ก็ผัดกะเพราแล้วก็ต้มจับฉ่ายกับไก่ทอดค่ะ
โรงเรียนอนุบาลสังขบุรีก็ได้รับเท่ากับโรงเรียนอื่นๆ คือในรายหัวของนักเรียนหัวละ 21 บาทเช่นเดียวกัน ใน 21 บาทของจำนวนเด็กนักเรียนที่เราได้ต่อหัววันละ 21 บาทเนี่ยครับเราก็จะแบ่งก่อน เราทำอาหารประกอบอาหารตามรูปแบบของสกูลรันของสพททุกประการครับ คือ 1. เราหุงข้าวให้กับเด็กทุกคน 2. เราประกอบอาหารให้กับเด็กนักเรียน 2 อย่างนะครับ แล้วก็ 3 เรามีผลไม้หรือขนมหวานให้กับนักเรียนทุกวันนะครับ ทุกวันที่เราได้ตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นใน 21 บาทที่เราบริหารตรงจุดนี้ อันดับแรกเลยเรากันไว้ 1 บาท เป็นค่าแม่ครัว ค่าจ้างแม่ครัว ซึ่งแม่ครัวของเราเราจ้าง 10 คนต่อวันวันละ 250 บาท เราเสียเงินค่าจ้างแม่ครัว 2,500 บาทต่อวัน แต่เราเก็บเด็กกันตรงนี้ออกมาวันละ 1 บาทก่อนนะครับ เพื่อ ใช้ในการตรงนี้เราก็ได้ 1,630 บาทเพราะว่าเด็กนักเรียนเรามี 1,630 คนในส่วนที่2เรากันอีก1บาทโดยประมาณหรือประมาณ2บาทสำหรับค่าแก๊ส และค่าเครื่องปรุงที่เราจะต้องจำเป็นต้องซื้อมาเก็บมาเป็นทีละโหลหรือซื้อแก๊สทีประมาณ10ถัง20ถังนะครับแล้วก็เอามาซื้อข้าวสารในตรงจุดนี้นะครับส่วนที่เหลือเราจะซื้อวัตถุดิบทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือคือซื้อวัตถุดิบทั้งหมดเลยวัตถุดิบของเรามีคุณภาพมากเราไม่เคยใช้โครงไก่ในการทำอาหารให้เด็กนะครับเราจะใช้หมูเนื้อหรือเต็มที่ก็หมูสามชั้นซึ่งปกติหมูสามชั้นตัวนี้จะแพงพอๆกับหมูเนื้อหรือไก่เนื้อไก่ทั้งตัวปีกบนน่องหรืออะไรต่างๆอย่างที่ประกอบตรงจุดนี้นะครับเครื่องปรุงอย่างต่างทุกอย่างดีหมดผลไม้เราก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลถามว่าพอไหมไม่พอครับณเวลานี้21 บาทไม่พอแต่เราพยายามทำคุณภาพให้ได้มากที่สุดเมื่อก่อน21 บาทตอนของยังไม่แพงเราได้คุณภาพเกินร้อยแต่ตอนนี้คุณภาพของเราได้ลงมาสักนิดหนึ่งแต่ก็ต่ำกว่าร้อยเพียงไม่เท่าไหร่แต่เราก็จะทำได้คุณภาพเช่นเดิมตรงจุดนี้ครับผมครับเด็กมุสลิมของเรา104 คนเรากัน21 บาทตรงนี้ไปให้กับมุสลิมเลยให้เขาประกอบอาหารในระบบของมุสลิมเขานะครับ เด็กของมุสลิมจะมีแม่ครัวเราจ้างแม่ครัวต่างหากอีกหนึ่งคนประกอบอาหารมุสลิมโดยตรงโดยเขาจะเป็นคนจัดรายการอาหารซึ่งอาหารมุสลิมบางครั้งทำแบบ school lunch ไม่ได้แต่บางครั้งก็เอา school lunch ได้อย่างเช่นถ้าเป็นหมูเป็นพะโล้เราก็ไม่ใช้หมูเราจะใช้ไก่แทนนะครับและเราก็จะเป็นเต้าหู้หรืออะไรต่างๆไม่ใช้อุปกรณ์ของการเป็นหมูตรงนี้เราก็จะเป็นไก่หรือเป็นเนื้อไก่หรือ ปีกไก่น่องไก่แทนครับผม